สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็พามาทำเมนูไก่ทอดเกาหลีกันนะคะ ส่วนผสมก็จะมี น่องไก่น่องเล็กค่ะ น้ำมัน ซอสเกาหลี นมสดจืด แป้งทอดกรอบ เกล็ดขนมปัง พริกไทย เกลือ แล้วก็ต้นหอมซอยค่ะ เราก็จะไปเริ่มทำกันเลยนะคะ อย่างแรกเราก็จะมาทำการคลุกไก่กันก่อนนะคะ เราก็จะใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ ตามด้วยพริกไทยค่ะ แล้วเราก็ผสมให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่นมจืดของเราลงไปเลยค่ะ ตามด้วยแป้งนะคะ แล้วก็ผสมให้เข้ากันค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไปทำการทอดกันเลยค่ะ แล้วเราก็จะมาทำการทอดกันนะคะ เราก็จะเปิดไฟที่ไฟกลางก่อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ เราจะเปิดที่ไฟแรงก่อนก็ได้ค่ะ พอน้ำมันร้อนนะคะ เราก็จะลด ไฟลงให้เป็นไฟอ่อนค่ะ แล้วเราก็นำไก่ของเรามาชุบเกล็ดขนมปังก่อนนะคะ แล้วเราก็นำลงไปทอดเลยค่ะ เราก็จะทอดไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็จะพลิกบ่อยๆค่ะ เพราะว่าเกล็ดขนมปังมันบาง ถ้าเราเอาไว้นานมันจะไหม้นะคะ เราต้องพลิกบ่อยๆ อันไหนที่ดูเกรียมๆแล้วนะคะเราก็จะตักออกเลยค่ะ แล้วเราก็จะสลัดน้ำมันออกด้วยนะคะเพื่อไม่ให้มันอมน้ำมัน พอเราทอดไก่เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาทำการคลุกไก่ของเรากันค่ะ เราก็จะใส่ไก่ของเราลงไปในภาชนะเลยนะคะ แล้วเราก็จะใส่ซอสของเราลงไป แล้วเราก็ทำการคลุกเลยนะคะ นี่นะคะเสร็จแล้วเราก็จะไปจัดจานกันค่ะ